สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีเมนูคลายร้อนนะคะ เมนูเฉาก๊วยนมสดนะคะเฉาก๊วยนมสดเป็นเมนูที่คลายร้อนนะคะ กินก็เพราะเฉาก๊วยนี้เป็น พืชที่ทำให้เย็นนะคะ แล้วเรามาลงมือทำเลยค่ะนะคะ วันนี้ ก็มาขูดเฉาก๊วยค่ะ ขูดนะคะ ใช้ ไม้ขูดหรืออะไรที่ขูดได้เป็นเส้นๆนะคะ ขูดให้เป็นเส้นยาวๆนะคะ เพื่อที่ว่าจะ ให้หลอดดูดได้นะคะ หลอดดูดได้ ก็ขูดให้เป็นเส้นนะคะ วันนี้นางก็มา วันนี้บรรยายเอานะคะ เพราะว่าไม่สะดวก ใช้เสียงนะคะ ก็วัสดุที่มีนะคะที่ต้องเตรียมนะคะสำหรับเมนูเฉาก๊วยนมสดก็มีเฉาก๊วยนะคะนางใช้เฉาก๊วย1กิโลนะคะ อันนี้ก้อนละ1กิโลค่ะ แล้วก็มีนมคาร์เนชั่นหรือนมสดนะคะ นมสดยี่ห้ออะไรยี่ห้อใดก็ได้นะคะ แต่นางใช้เป็นของคาร์เนชั่นนะคะ คาร์เนชั่น แล้วก็มีน้ำเชื่อมนะคะ น้ำเชื่อมนางก็ต้มไว้แล้วนะคะ น้ำเชื่อมต้มแล้วแล้วก็ นี่ค่ะ นมคาร์เนชั่น เป็นนมสดนะคะ นมสดรสจืดนะคะ นมสดรสจืดแล้วก็ น้ำตาลเราก็เอามาต้มเป็นน้ำเชื่อมนะคะ ใส่ใบเตยก็จะได้หอมนะคะ มีวัสดุไม่มากนะคะ มีแค่3อย่างนะคะ มีน้ำเชื่อมแล้วก็ เฉาก๊วยขูดนะคะ ให้เป็นเส้นแล้วก็มีนมคาร์เนชั่นนมจืดค่ะ จะเอายี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ขอให้เป็นนมจืดค่ะ แล้วก็ ขูดให้เป็นเส้น เสร็จแล้วเราก็ มาผสมกับน้ำเชื่อมนะคะ เราก็ตักใส่ภาชนะ ตักใส่ภาชนะแล้วเราก็มาผสมกับ น้ำเชื่อม แล้วก็ใส่ด้วยนมจืดนะคะ นมคาร์เนชั่นรสจืด ใส่น้ำแข็งเพื่อที่จะให้ เขาเย็นนะคะ อร่อยค่ะ คลายร้อนได้ดีเลย จะทำขายหรือทำกินก็อร่อยนะคะ เป็น เมนูที่สำหรับหน้าร้อนที่แบบ คลายร้อนได้ดีมากเลยนะคะ เมนู เฉาก๊วยนมสดนะคะ เราก็ขูดให้หมดเลยนะคะ เพราะว่า ทานกันทั้งวันเลยค่ะวันนี้ ก้อนนี้1กิโลนะคะ เฉาก๊วยนะคะ เราก็มาขูดให้เป็นเส้นๆค่ะ ใครไม่ถนัดขูดเราก็เอามาทำเป็นแบบว่า เป็นชิ้นๆก็ได้ค่ะ เป็นชิ้นลูกเต๋าก็ได้นะคะ เราก็มาใส่น้ำเชื่อมแล้วก็ใส่นมจืดค่ะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ขอให้เป็นนมจืดค่ะ น้ำเชื่อมแล้วก็นมจืดนะคะ แล้วก็เฉาก๊วยแค่3อย่างค่ะ ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำแข็งนะคะ ใส่น้ำแข็งลงไปขั้นตอนสุดท้ายเลยค่ะ แค่นี้ก็ชื่นใจแล้วค่ะ สำหรับหน้าร้อนนะคะ ทำกินได้นะคะ ทำกินได้ ทำขายได้เลยค่ะ เราก็มาดูกันนะคะ นี่ค่ะขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะ เราจะมาใส่ เฉาก๊วยลงไปในแก้วเลยนะคะ ใส่เฉาก๊วยพอประมาณ ใส่น้ำเชื่อมนะคะ แล้วก็มาใส่น้ำเชื่อมลงไปนะคะ ใครชอบหวานก็ใส่เยอะนะคะ ใครไม่ชอบหวานก็ชิมก่อนเนาะ อย่างนางก็ใส่พอประมาณค่ะ กลางๆนะ แล้วก็ใส่นมจืดไปนะคะ นมรสจืดนะคะ นมสดรสจืด แล้วก็ ขาดไม่ได้ก็คือน้ำแข็งนะคะ ความ สดชื่นก็จะอยู่ที่น้ำแข็งนี่นะคะ เฉาก๊วยนี่คือสรรพคุณเขาก็ จะทำให้ร่างกายเราแบบเย็น หอมหวานชื่นใจเลยค่ะ นะคะ รสชาติจะหวานมันหอมนะคะ อร่อยค่ะ ชื่นใจ ใช้หลอดดูดได้นะคะ คือ เราขูดเป็นเส้นๆแล้วเนาะ สะดวกสบายค่ะนะคะ ทำกินได้ทำขายดีนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเลยไปเลยแชนแนลด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ ไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ